ขยับ <laughs> นี่ครับชิงแยบก่อนครับมังกรหยก เดชบากิ โอ้ยโอ้ยมาดีครับติดการ์ดครับ
เอาละครับดูว่าหลากหลายเลยนะครับอาวุธมวยลูกถีบมีหมัดมีแข้งเดชบากิพยายามจะเบียดต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดแต่ว่าจะเข้าทางของฝ่ายน้ำเงิน มังกรหยกแล้วนะครับถ้าเดินช้าแบบนี้นะครับเพราะว่าความเป็นมวยนี่ดูว่าเป็นรองเห็นได้ชัดเลยนะครับจะมีลูกหนักมาทดแทนหรือเปล่านี่แหละครับโดนไปเยอะเหมือนกันครับ
เลือกและจิ้มเลยครับมังกรหยกทาวอินทาวครับ โอ้ยหมัดเดียวครับโอ้โห ทะลุกาดครับ ว่าต่อยมาตลอดแล้วโดนหมัดเดียวครับโอ้โหพลิกเลยครับ
นี่แหละครับบอกว่าทิ้งตัวทิ้งทั้งตัวนะครับเวลาต่อยหมัดอาวุธหนักแรงแต่ความเป็นมวยดูสู้ไม่ได้แล้วนะครับ
นี่ครับเดชบากิ โอ้โหต้นนี่มาดูครับโอ้โหพอชนะปุ๊บเบ่งกล้ามโชว์เลย ลูกศิษย์จ่าแสคอหง และ เดี๋ยวดูครับ จังหวะไฮไลท์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับนี่คุณหมอจิรศักดิ์ปุภาชาติครับขึ้นไปดูอาการ มายังงงอยู่เลยครับ มังกรหยกดู โอ้โหนี่ครับ มา โอ้โห เช็คบินเร็วเลยครับ เดชบากิจากแสคอหง น่าจับตาเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับนี่ครับขยับซ้ายแตะขวาหมัดแรกวืดวืด ต้นนี่ดูครับมาโชว์ฉายเลยครับฝ่ายน้ำเงินมังกรหยกแล้วก็ ไปยั่วต่อมโมโหรุ่นพี่แล้วครับ ดู นี่โอ้โหดูขวาครับ นี่ครับโอ้โห วืดไปก่อนครับน้ำเงิน แล้วก็นี่ครับซ้ายแตะขวาครับโอ้โหต่อยยัดกาดทะลุเข้าไปเลยครับ มาพยายามจะลุกลุกลุก โอ้ยนี่ อีกมุมหนึ่งครับโอ้โหขวาตรงลอดกาดเข้าไปเลยครับนี่ ปังเข้าไปครับโอ้โหดูครับหล่นทั้งยืนเลยครับอาจารย์ธีรวุฒิเข้าไปสับมือนับ ปังโอ้โห เมื่อนิดเดียวครับกำปั้นขวาเต็มกระโดงคางเลยครับโอ้โหสะใจครับเดชบากิ